สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้เราทุกคนก็ วันนี้นะคะ เรา จะกลับสี่กอกันหรือว่าเราจะ นอนนี่กันต่อนะทุกคน
อะไรคะเนี่ย บุญจินดารีสอร์ทนะคะ
โอ้นี่ไง
ของท่านด็อกเตอร์
ชื่อรีสอร์ทเพิ่นนะคะ
ของท่านด็อกเตอร์
อื ม
บุญจินดา
คือท่านก็เป็นประธานพระป่าใช่ไหม
ยินดีต้อนรับ
อ๋อ
เห็น
นะงั้นพี่สาวมาแล้วนี่ไงนี่ไงต้องไปถามพี่สาวนี่แหละ
นี่โอ้นะคะ
ทำไมบ้านน่ารักจังเลยเนี่ย
น็อกแล้วน็อกพ่อเป่าแล้วมินโอ้โห
นี่พี่สาวมาแล้ว
เหมือนเรา
นี่ค่ะ
เหมือนเรามาอยู่บ้านครอบครัว
สวัสดีค่ะบุญจินดารีสอร์ทยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้โห
เราอบอุ่นอยู่ในบ้านของเรา
อื
ท่านดรสมศักดิ์ประธานพระป่า
ม อ๋อ
โอ
นะคะเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่
้
โอ้โหนะคะ
นี่ท่านผอสมศักดิ์ เหมือนพวกเรามาอยู่ในบ้านเรา
โอ้อย่างนั้นเลย
ใช่นะคะเข้ามาดูเลยแบบ
ค่ะ ตอนเช้าก็เลี้ยงอาหารพวกเรา มีห้องประชุมสัมมนาห้อง
อืม
โอ้โห
ให้เราได้ไปสนุกสนาน
สุดยอดเลย
อื
ค่ะ
ม
จะนอนสองคนสามคนห้าคนหกคนอะไรก็ค่ะ
อืม
มีครบหมดเลย
เออ
แบบแบบถ้ามาเป็นทีมก็
กิตติมาศักดิ์ด้วยด็อกเตอร์เปิดประตูให้เปิดห้อง
โอ้โห
โอ้โห
ท่านน่ารักมากค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วกลางคืนนี้ติดต่อใครได้มีพนักงาน
บุญจินดารีสอร์ท ท่านอยู่ของท่านที่นี่เลย
อ๋อท่านอยู่เองเลยใช่ไหม
เนี่ยของท่านหมดเลย
อื
โอ้ใช่หมด
มนี่นะทุกคน
ท่านดูแลเอง
ท่านดูแลเองก็มีมีลูกหลานช่วยดูแล
ลูกหลานใช่ไหม
อืม
นี่นะ
แอดมินก็จะไปเอากระเป๋าชมพูแล้วนั่น
อ่า
แอดมิน
ปัก
พายได้ไหมน่ะ
ปักหมุดให้ไปเลยนะคะปักหมุด
โอ้โอ้โอ้
ค่ะ
เลย อยู่ไม่ไกลอยู่อยู่อยู่ซอยเดียวกับโรงแรมพิษณุโลกอโศกที่เรามา
ขอบคุณค่ะโอเคโอ้โห หนักมาก
ถึง
ค่ะ
นี่นะคะ
ฝั่งนู้นก็จัดพื้นที่น่ารัก
ก็แต่ละหลังก็เล็กๆ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน มินน้อยเข้าไป หลังไหนของมินน้อย
มีน้อยสีชมพู
มินน้อยหลังไหนลูก
นี่นี่หลังไหนของลูกอ่ะ
เออมินน้อยหลังไหนลูกบ้านเราหลังไหนคะ
มีน้อยหลังไหน ไหนพาไปดูหน่อย
หลังนี้ฮะ
พาไปหน่อยค่ะพาไปหน่อย
พาไปดูหน่อยสิคะ
มีน้อยพาชมห้องไหนเนี่ย
ไปพาไปดูห้องหน่อยค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปชมเร็ว
อุ้ย
ไปแล้วนะคะมีน้อย
พายายน้องน้อยชมห้องหน่อยค่ะ
โอ้บ้านความรักนะคะ
โอ้เราเรามีชื่อด้วยนะ
แต่ละหลังแต่ละหลังก็มีชื่อเป็นเอกลักษณ์นะคะทุกคน
เราละบ้านความรักเนาะ
เอาบ้านมีชื่อทุกราย
ใช่ เนี่ย บ้านของเราก็สีชมพู
นี่
ว้า
เตียงน่ารัก
ว อุดนะ
ว้ายคิด
เตียงมินเตียงไหนคะ
อะไรนี่มันคือคิตตี้ใช่ล่ะ
อู้หอมมากเข้ามาในห้องหอมมากเลยนะคะทุก
ค่ะ
คิตตี้สีชมพู
คน เฮ้
น่ารักเลย
ย
มีเบาะชมพูด้วยเห็นไหมคะ
มินจะนอนอันไหนลูก เตียงไหนเนาะมินจะนอนเตียงไหนเนาะ
เลือกเลย
แอร์เย็นฉ่ำ
ฮะ
แอร์เย็นฉ่ำเลย
เย็นค่ะ
เย็นมาก
ฮะ
เดี๋ยวดูห้องน้ำโอ้โห
อะไรนะ โอ้โห
ห้องน้ำมีผ้าม่านด้วยโอ้โ
นี่
โอ้
ห
ห้องน้ำมีผ้าม่านด้วย
เฮ้ย
สวยมากเลยลูก
อ่ะ
จ๊ะเอ๋
โอ้โห นี่นะ
มีทุกสีค่ะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
อ๋อ เป็นสีประจำวันเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ มีทุกสีเลย
อื
เดี๋ยวไม่น้อยไปดูของบ้านพ่อเปาสิ
ม
ของเรานะบ้านความรักนะนี่บ้านความรัก
ใช่ ไปเราไปดูบ้าน เดี๋ยวค่อยเล่นหรอกเดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ
พอดีเลยสี่โมงนี่เรียกมาเต็มกระเป๋าเลยนี่
ฮะ
อันนี้มาอยู่บ้านโชคดีเลย
โอ้
บ้านบ้านอะไร
เออ
ร่มเย็นบอก บ้านความรักของเรา
ค่ะ
โอเค ไอ้ลูกวะไปดูกันว่าบ้านพ่อเปาเป็นสีอะไร
ไปมินก็จะไปดูบ้านพ่อนิ่มนะคะไป
<laughs> นี่นะคะ
กับป๋าแดง
ก็วันนี้ก็ อ่าลืมแม่ลืมป้าแล้วสักวันนะคะ เพราะว่าได้มาเจอเบ๊ะนะคะ เราก็พอดียังไม่กลับกกอกกันเนาะเราก็จะนอนที่นี่ต่อคือ
ไปมินไป
อ่ะพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางแต่เช้ากัน
จะไปดูบ้านป่าแดง
โทรมาสิ
อ้าวสีเขียวเหนียวซับเล่น
โอ้บ้านอะไร บ้านเรียกทรัพย์โอ้โห
ป้าเต็มกระเป๋าเลยเย็นนี้สองหนุ่ม
นี่ไง
บ้านเรียกทรัพย์บ้านเรียกทรัพย์
เล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้ค่ะโชว์เฉยๆค่ะลูก
บ้านเรียกทรัพย์เป็นบ้านความรัก
โอ้ยบ้านสีเขียวบ้านเรียกทรัพย์
เขาเรียกว่า make money เนี่ย
เล่นไม่ได
อะไรเมคมานี่
้
อ่านี่ไง money money
โอ้
มันนี่มันนี่แสดงว่าจะถูกลอตเตอรี่หรือเปล่า
มันนี่โอ้ โอ้โชคมันไหมเนี่ยตอนเย็นเนี่ย
ซื้อหรือยัง
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
ใคร
ไม่เอา
ขออนุญาตก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจ่ายเงินเดือนคนงานก่อน
ซื้อจนจะหมดตัวแล้ว
ค่ะ
ค่ะอุ้ยแล้วขึ้นไปดูปะ
พูดง่ายเหมือนห้องหนึ่ง
มาดู
ไปดูไปดู
เลยอ่ะ
โซฟาคนนี้เขามีโซฟาด้วยนะ
ไปดู มันเหมือนห้องของเราไหมไปดู
ไม่เหมือนของเขาสีเขียวมาดูสิ
อุ้ยไปดูไปดูเร็ว
โอ้บ้านพ่อนิ่ม
โอ้ ย
บ้านเรียกทรัพย์นะคะมีโซฟาเขียวด้วยนี่ป้า
อุ้ย สีเขียวเหนียวซับนะเรียกซับว้า
เข้าไปเลยเข้าไปนั่งเลย เข้าไปนั่งเลยลูก
อ่ะไป
โซฟาโซฟา
เข้าไปดูเร็วๆบุกบ้านเนี่ยบุกห้องพ่อเปาอู้เขียวเลย
สีเขียวเหนียวซับ
อือหือนี่นะก็มีตู้เสื้อผ้าหนึ่งอัน
สุดยอดเลยนะเนี่ย
ห้องน้ำ
มีแอร์มีอะไรครบหมดเลย
ใช่
ว้า
ถูกใจตรงที่เข้ามาแล้วหอมเลย
ว หอมกลิ่น
ปลา
อืม
หอม
เลือกนี่แน่นอน ไม่สะดวกกับปลั๊กไฟ
<laughs> อ๋อ
เพราะนี่ไม่มีปลั๊กบอก
โอ้ตรงนู้นก็มี เนี่ย ก็มี
นะ
มีทั้งสองจุดเลย
อืม
อืมตัดกันเลยชมพูกับเขียว
ปลา เอาเนี่ยนี่ป่ะ
นี่เลย
นี่สิวะสั้น
เพราะว่าของ
โอ้ นี่สิ
อ accessory มันเยอะไงของผม
โอ้โหเลือกแล้วนี่เพิ่นจะเอาตรงนี้เลย
หืม
accessory เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันเยอะ
อ๋อ
เวลานั่งไลฟ์สดจะนั่ง
โอ้เพิ่นจะไลฟ์สดนะพ่อรู้แล้วว่าเพิ่นจะไลฟ์สด
เออ
ทำไมพี่ไม่มาตรงสีเขียวนี่
ไม่ผมตั้งแค่นี้แค่นี้พอ
อืม แต่นั่งไลฟ์สดข้างนอกก็ได้
อ๋อ โอเค
เพราะว่ามันนั่นเยอะ
เออ
โอเค
ไม่เป็นไรน้องคนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดป๋าคนไลฟ์คนเดียว
อืม นี่นะคะ ถ้าจะนอกนั่งข้างนอกไลฟ์สดก็ได้นะทุกคนนี่นี่
เดี๋ยวรอไอ้เพื่อนๆมาเนาะนายช่างใหญ่พี่อนุวัฒน์แล้วก็ทุกคน
มันนกมันนกนก มันไม่ใช่ของจริงลูก
เดี๋ยวเราก็จะเลือกห้องเดี๋ยวรอดูว่าใครจะได้ไอ้เบอร์อะไรกันดีไม่ว่าจะเป็นเสือแอนป้าไทยบ้าน
ใช่ เนาะ เนี่ยเฮ้ยไม่เราเราพาเอฟ ซี เดินดูไหมว่าแต่ละหลังนี่มันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละหลังคืออะไร
ไปรอลุ้นรอลุ้น
ไปมิ้นน้อยไปดูกันก่อนแล้วเร็วๆมา
ใช่ มาลูกมามามา
มา ไปพา เอฟ ซี ชมก่อน ไป นี่ เพราะว่ามันก็จะมีแต่ละสีเนี่ย
ชุดก็เข้ากัน
เอ่อ เอกลักษณ์ของแต่ละหลัง
ดีนะที่มินมาเลือกก่อนได้สีชมพูตามใจเลยน่ะถ้าไม่งั้นเราไม่ได้นะนี่
ใช่นะโอเค อันนี้เป็น เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ของเล่นลูกนะน่ะ
อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่น
มาตรงนี้กันเร็ว เร็วเร็วมาด้วยกันอู้นี่ อันนี้คือบ้านจินดา อันนี้สามารถนอนนอนได้หลายคนเนาะ
นอนได้เป็นหกคนนอนเป็นชุด
เนี่ยเนี่ยนะขออนุญาตส่องนะคะ ทุกคนนะ
สองเป็น
เนี่ย
เตียงแบบ
อ๋อ คือเป็นทีม
เป็นทีมงานเนาะ
ใช่แบบถ้าถ้ามาเป็นทีมแบบอยากนอนแบบ
นอนได้หลายคน อันนี้ห้าหกเจ็ดเตียงคุณเนาะป๊า
อะไรลูก
ด
อันนี้เชอะไรลูก โอ
ห้าหกเจ็ด้เตียงนะคะ
ดอกไม้อะไปดูดูอีกหลังก่อนมาดูมา
กว้างมาก
มามาดูอีกหลังก่อนมา
โอ้โห นี่นี่แม่พีมีแบบนี้ด้วยนะ
โอ้
ตุ๊กตาน่ารักจังเลยมิน
ตุ๊กตา มาเล่นลูกเพราะว่าเขาโชว์เฉยๆค่ะ
เขาให้โชว์ลูกเขาให้โชว์
โอ้นะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น โอ้โห อันนี้ บ้านดาวพฤหัสนะ แม่ออฟดู
อ๋ออ๋อจันทร์ถึงศุกร์เพื่อนบอกอ่ะ
โอ
อื้ มอ๋อวันอังคารเนี่ยสีเขียวเหรอ วันวันวันจันทร์บอกสีเขียวหรือวันอังคารเนาะ
ฮะ จ้า
วันอังคารสีชมพูหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
จันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพู
บอกโอ้นั่นไงสีเหลืองนำมาจากนั่นไง
พุธสีเขียวเออคนบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์
ก็นำมาจาก จันทร์สีเหลืองเนาะ
สีส้มนะคะดาวพฤหัสนี่
อังคารสีชมพู พุธสีเขียวเนาะ
เดี๋ยวรอดูนะว่าจะได้นอนไหนรอกัน
พฤหัสสีส้ม
รอเพื่อนๆมาเลือกกันเนาะ
โอ้
เดี๋ยวจะได้ปักหมุด
นี่นะคะ โอ้โห ดูมินน้อยตื่นเต้นใหญ่เลยนะ ดูดู
มิน
<laughs> ดูดูเฮ้ย
บ้านสีฟ้าดาวพระศุกร์เนี่ย
เพิ่นเห็นแกะเห็นแพะแล้วเพิ่น
ไหน
ตื่นใจดูดู
โอ้ชอบมากเลยเนี่ย
<laughs> กี่ตัวลูกนั่นน่ะ กี่ตัว ฮะ
นับดูสิลูกนับดูสิ
โอ้
กระต่ายกี่ตัวคะลูก
โอ้ยชอบใจ
ชอบจังเล ย
โอเค
ชอบสวนหย่อมหน้าบ้านซะแล้ว
อืมเนาะ ถูกใจ อ๋อ อันนี้นะคะ
บ้านนี้ดีมากเลยสีสุข
ก็สี อ่าสีฟ้าเนาะ อันนี้นะคะ
อืมมินชอบก็
ดาวพระศุกร์
ดับเฉยๆ
อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะ ดาวพระเสาร์นะทุกคน โอ้ อันนี้ อันนี้คือแม่ออฟ อันนี้นอน เห็นว่านอนได้สามคน
โอ้ใหญ่มาก
ใช่ เป็นหลังใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ แต่หลังนั้น แต่หลังนี้ไม่ได้ระบุนะคะ ว่านอนได้กี่คน แต่ตรงนี้คือนอนได้สามคนเลยทีเดียว
สวยค่ะ
โอ้นะคะ สวยงามมากนะคะน่ารักมาก
เดี๋ยวรอดูนะคะเย็นนี้เนาะว่าใครจะได้จองหลังไหนเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาเพราะว่าตอนนี้เขาไปวัดอยู่
อืมเข้ามาแล้วน่านอนเลยใช่ อืม ใช่นะ เราก็เดินทางมาก่อนเนาะ
ส่วนเราแวะก่อน
อืม อะไรลูกไอ้มีเต่าด้วย อุ้ยมีหมูอุดอุดด้วย มีเห็ดด้วย โอ้โหอ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ รับชมให้นะคะ ขอบคุณค่ะ